Live Boxer หุ่นยนต์ตัวที่ 2 ของขบวนการ Liveman Live Boxer หุ่นยนต์ตัวที่ 2 ของขบวนการ Liveman คือหุ่นที่เข้ามาเสริมทัพให้กับเหล่า Liveman ในตอนที่หุ่น Live Robo ถูกยึดไปโดยพวกโวลเดิมทีแล้ว Live Boxer เป็นผลงานของไอคาวะมาริและยาโนะทาคุจิ เพื่อนร่วมชั้นของเหล่า Liveman แต่เนื่องจากพวกเขาทั้งคู่ถูกซึคิคาตะยิงเสียชีวิตในตอนที่ 1 ทำให้ผลงานพวกเขาไม่ได้ถูกสร้างมาณตอนนั้นทำให้หลังจากนั้นยาโนะเทสึยะและไอคาวะจุนิจิน้องชายของทั้งคู่ ที่ภายหลังแปลงร่างเป็นแบล็กไบซันและกรีนไซเจอกับแบบแปลนของไบสันไลเนอร์และไซไฟเออร์และได้รับการร่วมมือจากเหล่านักวิทยาศาสตร์บนอะคาเดเมียสร้างขึ้นมาจนสำเร็จ โดย Live Boxer รวมร่างจากยาน2ลำประกอบไปด้วยไบสันไลเนอร์ยานรบรูปแบบรถบรรทุก ลักษณะคล้ายควายไบซัน บังคับโดยแบล็กไบซันแปลงร่างเป็นส่วนตัวหัวและแขน
バイソンライナー発進。
ไซไฟเออร์ยานรบรูปแบบรถบรรทุก ลักษณะคล้ายแรดบังคับโดยกรีนไซแปลงร่างเป็นส่วนขา
サイファイヤー発進。
Live Boxer มีอาวุธให้ใช้หลากหลาย แต่ที่ใช้บ่อยก็คงจะเป็น Miracle Big Blow และ Piston Punch ไปชมการเผด็จศึกของ Live Boxer กันสักนิด และเนื่องจากการปรากฏตัวครั้งแรกของ Live Boxer ในตอนที่ 29 เป็นเหตุการณ์ก่อนที่ Liveman จะรับยาโนะเทสึยะและไอคาวะจุนิติเข้าร่วมทีม จึงทำให้ทั้งคู่ยังไม่ได้แปลงร่างเป็นแบล็กไบซันและกรีนไซในการต่อสู้ครั้งแรก